อยู่ในห้อง ก็จะ เขาจะนั่ง ดูดูซีรีส์หรือหนังอะไรของเขาสักอย่างที่มันอยู่ใน
อืม
iPad อะ
อืม
อืม
จริงไหมจริงไหม
ใช่ใช่ เขาจะดูถ้าเกิดว่าเราดูยังไม่จบอย่างเงี้ย
เป็นช่วงๆนะเขาจะมาเป็นช่วง
อ่าเป็นช่วง
เออ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะแบบไปก่อกวนไปป่วนพี่ๆพวกตากงตากล้องพวกอะไรเงี้ยเวลาเราไม่มีเข้าแล้วนางเอกเข้าเราก็จะไปแกล้งพวกตากล้อง
อืม อืม
จะโดนผมบ่อย เดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงที่เราดูซีรีส์อย่างเงี้ยเราก็จะนั่งนั่งดูให้ให้มันจบอย่างขอสักนิดนึงเถอะวะขอขอให้ดูเวลาเราเราเราดูซีรีส์เราจะค่อนข้างที่จะอิน
อืม
แล้วก็จะชอบแล้วก็นั่งดูมุมดูอะไรเงี้ยของเราไปเรื่อย
ตอนนี้ติดเรื่องอะไร
ดูจบไปหมดแล้วใช่จนตอนนี้มาดูการ์ตูน
เหรอ
การ์ตูนต่อยมวย
ไปดูนี่ดิ
เออ
Attack on Titan
เออ
Attack on Titan
เดี๋ยวขออีกทีเลย
เดี๋ยวแชร์
เดี๋ยวพอเสร็จจากนี้ก็
ไปดูต่อ
ลืมแล้ว แชร์แชร์มาแชร์
อืมสนุกสนุก
แชร์
แล้วอย่างน้องมุกล่ะรู้ไหมว่าเขาทำอะไร
ผมเห็นเขาทำงานตลอดเลย
อืม
คือไม่เคยเห็นว่างเลยอะ แล้วจะแบบมาเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปมาเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปช่วงว่างก็จะเป็นช่วงเที่ยงพักเที่ยง
เออ
พอ พอ เขาว่างเราก็จะไปแทนละเนี่ยมันก็จะสลับกันเราก็เลยค่อนข้าง
อืม ไม่สังเกตเขาหรือเปล่า
สังเกตถ้าถ้าเห็นก็จะแบบ ช่วงเช้าก็จะ ไม่ทำอะไรเลยเขาจะมาแบบนิ่งๆแบบนั่งแต่งหน้า เสร็จแต่งหน้าเสร็จก็เข้า
อืม
ฉากอะไรเงี้ยช่วงว่างก็เลย ทำอะไรอ่ะ
ชีวิตหนูไม่ทำอะไร